ท่าบริหารเอวและสะโพก 3 ท่า 3 นาที เรามาเริ่มท่าที่ 1 กันเลยค่ะ ท่าละ 1 นาทีนะคะ ยืนตรงแล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาก้มก็ให้ขาด้านใดด้านหนึ่งย่อลงไปแบบนี้นะคะ ก้มด้านไหนก็ขาย่อด้านนั้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ ให้น้ำหนักไปอยู่ที่สะโพกเรานะคะ ทุกครั้งที่เราก้มนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่ก้มให้ก้มโดยใช้สะโพกนะคะ เป็นตัวรับน้ำหนักนะคะ เราก็จะได้บริหารทั้งสะโพกทั้ง บ่าไหล่เราเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกครั้งที่เราก้มนะคะ ขาด้านหนึ่งก็จะเหยียดตรง การเหยียดตรงเนี่ยค่ะ จะทำให้เราได้ยืดเส้นของขาด้านในค่ะ พัก 10 วินาทีค่ะ ออกกำลังกายเท่าที่ไหวและเท่าที่มีเวลานะคะ แล้วก็ทานอาหารลดแป้งลดน้ำตาล แล้วก็ทานโปรตีนเยอะๆค่ะ ต่อไปท่าที่2ค่ะเพื่อนๆ 1 นาทีเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ ทุกครั้งเราอย่าลืม เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ เปิดมือไปข้างหลังเราได้บริหาร สะบักด้วยค่ะท่านี้ พยายามลงน้ำหนักที่แกนกลางลำตัวแล้วก็ที่สะโพกนะคะ อย่าพยายามให้น้ำหนักไปที่หัวเข่านะคะ ไม่งั้นเราจะปวดเข่าค่ะ ทุกครั้งที่เราทำท่าประมาณอย่างนี้นะคะ อย่าให้น้ำหนักไปลงที่หัวเข่านะคะ ซึ่งเขาจะทำให้เราแทนที่จะ ได้บริหารแล้วก็ ไม่เกิดการบาดเจ็บอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไปลงผิดส่วนเขาเนี่ยค่ะ เราก็จะเกิดการบาดเจ็บในส่วนอื่นๆได้ค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ พัก 10 วินาทีค่ะ อย่าลืมทานพืชผักที่มีไฟเบอร์นะคะ ดื่มน้ำและพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ต่อไปท่าที่3ค่ะ 1 นาทีเช่นกันค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็เกร็งหน้าท้องไว้ เนี่ยค่ะ ให้น้ำหนักไปตกที่สะโพกของเรานะคะ 3 ท่าของวันนี้เราก็จะได้ทั้งเอวทั้งสะโพกนะคะ ที่สำคัญในส่วนแขนด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนขาด้วยค่ะ เราก็ได้ยืดทั้งแขนแล้วก็ขาไปด้วยในตัวนะคะ การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ ที่เราไม่ควรมองข้ามนะคะ อาจจะออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเท่าที่เราไหวค่ะ จะใส่ชุดอะไรก็ตามแต่เราสามารถออกกำลังกายได้ เราสังเกตเวลาเราทำงานในออฟฟิศเขายังให้เราออกกำลังกายเลยค่ะ อย่าให้อะไรมาหยุดเราค่ะ เผลอแป๊บเดียวเราออกกำลังกายครบ3นาทีแล้วค่ะ ขอบคุณที่ออกกำลังกายไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ